สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ เงยละอาว มิงกะลาบา สลามอะลัยกุล Hi what's up guy เปล่าครับทำไมต้องหวัดดีเยอะก็เพื่อน ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม อยู่กับช่องมือใหม่ขายเหรียญนะครับผม ผมจะไม่พูดถึงรายละเอียดมันทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเขามีช่องที่มืออาชีพเขาพูดไปเยอะแล้วนะครับ เราช่องเราเราดูอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่ามันเป็นนักสะสมมือใหม่ครับ ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ ผมไม่ใช่อาจารย์นะฮะอย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่าผมนะครับ เราดูอย่างเดียวนะครับ เพราะเขามีอาจารย์เยอะมากเลยผมรู้สึกว่าใน YouTube อะ ผมก็เลยจะไม่พูดถึงรายละเอียดนู่นรายละเอียดนี่ เพราะว่ามีคนเขาทำคลิปเกี่ยวกับรายละเอียดข้อมูลแบงค์ข้อมูลเหรียญ ผมจะไม่พูดนะครับผม ผมจะดูอย่างเดียวครับผม โอเคครับผมครับ ต้องพูดดักท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่ามึงบรรยายไม่เก่งหรือว่าอธิบงอธิบายไม่เก่งหรืออะไร ก็เพราะว่าไม่ใช่ช่องบรรยายนะครับ ช่องดูเหรียญอย่างเดียวครับผม ผมจะไม่บรรยายเยอะนะครับผม เพราะว่า ผมบรรยายไม่เก่งนะครับ เราจะไม่พูดถึงรายละเอียดของมันนะครับ เพราะว่ามันมีช่องที่เขามีความรู้แล้วก็เขามีสาระเขาพูดไปเยอะกันแล้วครับ สำหรับช่องผมอะเอามาดูเอามาไอ้นี่อย่างเดียวครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พูดไม่ถูกพูดผิดบ้างก็ขอโทษด้วยครับ สวัสดีครับผม